สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับแหมช่วงนี้ขยันเลย เนื่องจากว่าเด็กๆไปเรียนเนาะเราก็สามารถทำงานได้เต็มที่ เอาละครับ เมื่อวานนี้เนี่ยพี่แดงได้มีโอกาสได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง Trading View กับบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ไปแล้ว ก็ได้มีเพื่อน Trader ที่สนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาว่า กรณีถ้าเราซื้อขาย TFEX ต่อ 1 สัญญา ราคาเท่าไหร่ พี่แดงได้สอบถามกับทางน้อง Marketing แล้ว ไม่ว่าเราจะเทรด TFEX 1 สัญญาด้วย Streaming หรือทาง Trading View ก็ตาม เขาจะเรียกว่าขาไปขากลับ ก็คือเราซื้อครั้งหนึ่งขายครั้งหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละขาเนี่ยเขาจะคิดที่ 25 บาท แล้วใน 25 บาทนั้นจะต้องรวมกับค่าธรรมเนียมและภาษีอีก มันก็เลยทำให้ต่อขาเนี่ยจะอยู่ที่ 26.85 บาท 26.85 ถ้าเราซื้อ 1 สัญญาขาย 1 สัญญาเนี่ยเท่ากับเราซื้อไปและกลับ ไปและกลับก็จะรวมกันอยู่ที่ 53 บาทกว่าๆ อันนี้เป็นราคาค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่ารวมค่าธรรมเนียมและก็ภาษีต่างๆแล้ว แล้วเมื่อเช้าเนี่ยพี่แดงเองก็ได้พูดคุยทักทายกับทางน้อง Marketing เขาก็เลยชี้แจงมาว่าในกรณีบริษัทหลักทรัพย์ Beyond เนี่ยถ้าเป็นหุ้นน่าจะได้เทรดผ่าน Trading View ในเดือนกันยาเห็นไหมครับ เขากำลังค่อยๆทำมาทีละ step ทีละ step แล้วอีกไม่นานนะครับ ก็สามารถซื้อขายพวกหุ้นต่างประเทศ ETF อะไรต่างๆ พี่แดงเชื่อว่าในทุกๆ บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยในอนาคตมันก็ต้องรวมมาเป็นแบบนี้แหละครับ เพราะว่าในแพลตฟอร์มของ Trading View เนี่ยเขาทำไว้รองรับสินค้าต่างๆ ทั่วโลกอยู่แล้ว บริษัทหลักทรัพย์ก็แค่เข้าไปจอยแค่นั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทหลักทรัพย์แต่ละที่เนี่ยจะยอมเสียอะไรบางอย่างไหม อย่างกรณีบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาไปจอยกับ Trading View ส่วนใหญ่เขาจะเสียค่าเรียลไทม์ให้ ก็คือทำให้หุ้นสามารถที่จะดูในแบบเวลาเรียลไทม์ได้ แต่ถ้าเราทำเองเราไม่ได้ไปสมัครกับบริษัทหลักทรัพย์ที่มีบริการแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายเดือนละเหรียญหรือ 2 เหรียญเป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่สามารถเทรดผ่าน TradingView ได้เนี่ยพี่แดงเชื่อว่ามันก็เป็นประโยชน์ดีนะครับ ก็ทำให้ผู้บริโภคอย่างเราหรือ Trader อย่างเราเนี่ยสามารถที่จะใช้เครื่องมือต่างๆได้มากขึ้น เอาละครับ เอาละสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แดงก็มาแชร์ไอเดียในเรื่องของการเทรด โดยวันนี้พี่แดงเปิดในหน้าจอหุ้นแล้วกันนะครับ อันนี้พอดีเป็นหุ้นที่กำลังดูอยู่ <laughs> นะครับ วันนี้พี่แดงจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคง่ายๆทำกำไรได้จริงด้วยนะครับ ด้วยการรันเทรนด์ด้วยแท่งเทียน รันเทรนด้วยแท่งเทียนอย่างเดียวเลย ขาดทุนต่ำกำไรคำโต มันจะเป็นได้จริงไหม แต่ต้องบอกว่าขาดทุนต่ำด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นจริงได้ 100% เป็นแบบถูกต้องทุกอย่างนะครับ มันไม่มีเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่แดงก็เลยบอกว่าขาดทุนต่ำกำไรคำโต เอาละมันจะเป็นยังไง พี่แดงแนะนำว่าสินค้าที่ใช้ในลักษณะของการรันเทรนด้วยแท่งเทียนได้ดีเลยนะ ควรจะเป็นสินค้าที่มันมีมูลค่าในตัวมันเอง นึกออกไหมอย่างเป็นหุ้น อย่างเป็น สินทรัพย์อย่างเงี้ยได้ทองคำอะไรเนี่ยมีมูลค่าในตัวเอง แต่ถ้าเป็นสินค้าที่มันเป็น CFD ก็คือเป็นดัชนีหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่แดงมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่าจะแม่นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันเลยละกัน เอาละขั้นตอนแรกเลยเนี่ยอันนี้พี่แดงเปิดที่หุ้น WHA ไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับ พอดีพี่แดงกำลังมองตัวนี้อยู่พอดีเหมือนกัน เข้าแล้วออกแล้ว <laughs> นะครับ ก็เห็นว่าเอ๊ะเราควรจะตามต่อไหมประมาณนั้นนะครับ เอาละอย่างแรกเลยก็คือเราจะรันเทรนด้วยแท่งเทียน แต่เดี๋ยวพี่แดงเอาง่ายๆก่อนก็คือการใช้ EMA cross กันตัดกันธรรมดาเลยเนี่ย แล้วหาจุดเข้าดูว่ามันสามารถช่วยเรารันเทรนได้ไหมนะครับ แต่วิธีเข้าของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไปหาวิธีเข้าที่เฉียบคมไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แต่วันนี้พี่แดงใช้แค่ EMA 2 เส้นตัดกันแบบธรรมดาง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆในการใช้รันเทรนละกันนะครับ วิธีการก็คือสมมุติว่า ขยายออกมานะครับ พี่แดงสมมุติว่าเนี่ยมัน EMA 2 เส้นตัดกันก็คือแท่งนี้ถูกไหมแท่งนี้แท่งนี้ สีแดงเนี่ยมันลงมา มันเหมือนกับเป็นการเก็บก่อน เก็บของเรียบร้อยเสร็จ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้พี่แดงจะเปิดออเดอร์นะ อันนี้เส้นสีอะไรสีเหลือง พี่แดงจะเปิดออเดอร์ก็เปิดที่แท่งนี้นะครับ เปิดที่แท่งนี้ จะเปิดตอนสิ้นวันหรือจะเปิดระหว่างวันก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เสร็จแล้วแท่งที่2เนี่ย สมมุติว่าเราเปิดที่ตำแหน่งนี้ พี่แดงก็จะตั้ง stop loss นะครับ ตั้ง stop loss เนี่ยเอาไว้ต่ำกว่าแท่งก่อนหน้า 1 ช่องนะครับ แท่งก่อนหน้าอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือแท่งสีแดง เวลาเราเอา cursor มาอยู่ที่แท่งสีแดงเนี่ย เราจะมาดูตรงตัวนี้นะครับ ตัว L L ก็คือ low low ของแท่งที่เราชี้คือเท่าไหร่ low ของแท่งนี้คือ 3.08 เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเส้น stop loss เนี่ย พี่แดงจะให้ตั้งต่ำลงมา 1 ช่องก็คือ 3.06 นะครับตำแหน่งมันไม่ตรงเนาะ ตรงนี้นะครับ 3.06 แล้วก็เปิดออเดอร์ที่ เส้นสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ run trend ด้วยกราฟเปล่า หมายความว่าถ้าสมมติว่ากราฟแท่งถัดไปนะครับ กราฟแท่งถัดไปเนี่ยมันมีการยก high ยก low คำว่ายก high ยก low หมายความว่ายังไง แท่งนี้คือแท่งที่เราเข้าใช่ไหมครับ แท่งถัดไปเนี่ยมัน high ก็คือสูงกว่าแท่งเดิม แล้ว low low ก็คือจุดนี้นะครับ ก็สูงกว่าตำแหน่งเดิม อันนี้เขาเรียกว่ายก high ยก low ด้วยแท่งเทียนเลยนะครับ เรามาพิจารณาดูแท่งเทียนถัดไป แท่งเทียนถัดไปก็คือแท่งนี้ แท่งนี้เนี่ย high สูงกว่าแท่งเทียนเดิมก็คือ high เดิมนะครับ แล้วก็ low ตรงนี้เนี่ยก็สูงกว่า low เดิม ทันทีที่มันเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ให้เราย้ายเส้น stop loss ของเรา ตอนนี้พี่แดงพิจารณาคือแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แท่งเทียนแท่งนี้ มันมียก high ยก low เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ายเส้นสีแดงก็คือ stop loss ของเราเนี่ยมาอยู่ที่แท่งก่อนหน้า อันนี้คือแท่งที่เราพิจารณาแท่งก่อนหน้าคือแท่งนี้นะครับ นั่นหมายความว่าพี่แดงก็จัดการย้าย stop loss ตัวเอง ซึ่งการย้าย stop loss เนี่ย เราก็ย้ายต่ำลงมากว่าจุด ที่ต่ำสุดของแท่ง ต่ำสุดของแท่งอันนี้คือ 3.14 นะครับ เราก็ย้ายมาที่ 3.12 วิธีการก็คือการเลื่อน stop loss แบบง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาพิจารณาต่อว่าแล้วแท่งถัดไปล่ะ แท่งถัดไป มีการยก high จริงครับ แต่ low เนี่ยมันเท่าเดิม เพราะฉะนั้นในลักษณะของแท่งตัวนี้จะไม่ได้มีการยก high ยก low เพราะฉะนั้นเราจะไม่เลื่อน stop loss ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เรามาพิจารณาแท่งถัดไปครับ แท่งถัดไปเนี่ยมีการยก high ครับ แล้วก็ low ก็ยกด้วย นั่นหมายความว่าเราจะต้องยก stop loss เนี่ยมาอยู่ที่ใต้ของแท่งถัดไป แท่งนี้ low อยู่ที่ 3.22 เพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยตั้งมันอยู่ที่ 3.20 ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการง่ายๆ หลังจากนั้นเนี่ยพอแท่งถัดไปเปิดมาปั๊บมันโดน stop loss ของเรา นั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยพี่แดงได้กำไรไป 2 ช่องนะครับเทรนมันจบนั่นเอง พอเทรนมันจบเราก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ แต่เราก็ไม่ขาดทุน เรามาลอง run trend กันต่อ สมมุตินะครับว่า มีการยกย่อลงมาแล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็แท่งนี้ฝ่าเส้นเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าจุดนี้พี่แดงก็เปิดออเดอร์ตรงนี้ถูกไหมครับ จะเปิดเป็นสิ้นวันก็ได้นะ ATC หรืออะไรก็ได้ แล้ว stop loss เนี่ยก็อยู่ที่ต่ำกว่าแท่งก่อนหน้า แท่งก่อนหน้า 1 แท่งถูกไหมครับ หลังจากนั้นพอดูแท่งถัดไปครับ ยก high ยก low เพราะฉะนั้น stop loss ของเราก็จะเลื่อนมาตรงนี้ ต่ำลงมา 1 ช่องถูกไหมครับ แท่งถัดไปปรากฏไม่ยก high ไม่ยก low แท่งถัดไปเป็นยังไงครับ ยก high แต่ไม่ยก low เหมือนกัน แต่ตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆนะ ตัวนี้มันคือ engulfing engulfing คืออะไรครับ ก็คือมันคลุม แท่งเนี้ยมันคือคลุม จะเรียกว่า engulfing ก็ได้ จะเรียกว่า outside bar ก็ได้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นในรูปของแท่งเทียน pattern แบบนี้เนี่ย คู่กัน เราจะรู้เลยว่ามันเหมือนมันจะลงนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาดูแท่ง pattern แท่งเทียนนะ เราจะมาดูในส่วนของการยก high ยก low เห็นไหมครับ ทันทีที่ลงมาถึงตรงนี้มันก็ลงมาต่อแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าถ้ามันลงมาต่ำกว่าตรงนี้ต้นทุนเนี่ยพี่แดงบังทุนไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้น่าจะโดน stop loss นะครับ มันยังไม่มีตัวไหนที่จะให้เรามาเลื่อน stop loss ขึ้นมาได้อะตัวนี้น่าจะไม่ผ่านเดี๋ยวพี่แดงลองย้อนกลับไปทำไมพี่แดงถึงดูตัวนี้เพราะว่ามันยัง EMA มันยังได้อยู่นะครับ พี่แดงลองย้อนกลับไปนะครับ ไปที่อันนี้ลบไปก่อน ลองดูในอดีตซิเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันซื้อได้แต่ขาขึ้นเนาะมันซื้อได้แต่ขาขึ้นตรงนี้มี 2 ช่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูถ้าสมมุติว่าEMA ตัดกันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้สีแดงลงมาเคลียร์ก่อน เพราะฉะนั้นพี่แดงเปิดออเดอร์ณตำแหน่งนี้มาอยู่ข้างนี้แล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็เปิดอีกเส้น เป็นสีเขียวก็ได้ นะครับเนี่ยพี่แดงเปิดตรงตำแหน่งนี้แล้วก็ตั้ง stop loss ห่างจากแท่งเดิมมา 1 ช่องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมียก high มียก low เพราะฉะนั้นตัว stop loss พี่แดงเลื่อนมาแท่งนี้ละ นึกออกไหมครับพอเรามาดูแท่งถัดไปแท่งถัดไปเนี่ยสีแดงนะครับไม่ยก high แต่ยก low เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่แท่งถัดไปยก high แล้วก็ยก low ด้วยเพราะฉะนั้น stop loss พี่แดงเลื่อนขึ้นมาเป็นแท่งสีแดงนี้ละห่างมา 1 ช่องนะครับห่างมา 1 ช่อง อันนี้สำหรับหุ้นนะพี่แดงลองดูแล้วหุ้นทุกตัวสามารถใช้ห่าง 1 ช่องได้นะครับต่อไปแท่งถัดไปไม่ยก high แต่ยก low แสดงว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับอันนี้ต่อไปอันนี้ลงต่ำเลยนะครับไม่อยู่ในเงื่อนไข อันนี้ลงต่ำไม่อยู่ในเงื่อนไข ต่อไปแท่งเขียวนะครับแท่งเขียวยก high แล้วก็มีการยก low ด้วย เพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลื่อน ยกผิดแล้วนะ ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่อันนี้มันอยู่พอดีเป๊ะเลยนะมันไม่ได้มาโดนเรา หลังจากนั้นมีการยก high แล้วก็ยก low เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับห่าง 1 ช่องอีกเช่นเดิมนะครับต่อไปตัวนี้ไม่ยก high ไม่ยก low นี่ก็ไม่ยก high ไม่ยก low ต่อไปตัวนี้ครับยก high ยก low นะครับเราไม่ได้ดูที่สีแท่งนะครับเราดูที่ high กับ low เท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวสีเขียวเนี่ย high กับ low มันยกขึ้นไปเพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ ตอนนี้เราเริ่มได้กำไรละกำลัง run trend นะครับตัวต่อไปแท่งสีแดงไม่ยก high ครับยก low ตัวต่อไปเมื่อเทียบกับก่อนหน้าต่อให้มันเป็นสีแดงนะครับแต่มันยก high แล้วก็ยก low เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แดงก็ย้ายกลับมาเป็นตรงนี้ ตัวถัดไปไม่ยก high ไม่ยก low ตัวถัดไป ไม่ยก high low ต่ำด้วย <laughs> นะครับตัวถัดไปตัวนี้เป็น engulfing อีกแล้วแต่ engulfing เป็นสีเขียว outside bar เป็นสีเขียวแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นถ้าใครสามารถลง indicator เพิ่มไม่ว่าจะเป็น MACD หรือ RSI หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นโมเมนตัมนะครับเราจะรู้ว่าตรงนี้มันเหมือนจะเริ่มอ่อนแรงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเห็น pattern แบบนี้แล้วมันอยู่ปลายๆแบบนี้เนี่ยแล้วมันมีกระโดดขึ้นไปนะหุ้นร่วงลงมานะก็เตรียมตัวเพ่นถูกไหมแต่วันนี้เราจะมา run trend ด้วยแท่งเทียน แท่งสีแดงนี้ยก high แล้วก็ยก low เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายมาตรงนี้ครับ ถูกไหมยก high ยก low ต่อไป high กับ low ต่ำลง high กับ low ต่ำลงแล้วก็มาจบเส้นของเราที่จุดนี้ครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าพี่แดงวัดปุ๊บลงมาจนกระทั่งถึงวันที่เราเปิดสังเกตไหมครับเราได้ไป 8% 8% ใช้เวลาทั้งหมด33 วัน33 วันตีไป 1 เดือนนะครับเพราะว่าเวลาอันนี้เขารวมวันหยุดละเขารวมวันหยุดเพราะฉะนั้น33 วันเราได้ 8% 8.8 ก็ถือว่าโอเคถูกไหมสำหรับหุ้น WHA เป็นอันจบในรอบแรกแล้วก็รอดูต่อไปครับว่ามันมีการตัดขึ้นมาอีกไหม มันปรากฏว่ามันมีตัดขึ้นตรงนี้อีกแล้วเส้นตัดขึ้นเพราะฉะนั้นสมมุติว่าพี่แดงเปิดออเดอร์ จุดที่มันตัดขึ้นคือจุดนี้แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ ใต้แท่งเทียนก่อนหน้าแบบนี้นะครับคราวนี้เรามาจะ run trend ได้ไหมนะครับปรากฏอันถัดไป ไม่ยก high ไม่ยก low อันถัดไปยก high ยก low ครับเพราะฉะนั้น เลื่อนผิด นะครับ ตัวนี้เราย้ายมาก่อนหน้าต่ำลงมา 1 ช่องนะครับ เพราะตัวแท่งนี้มันยก high ยก low ถูกไหมครับ หลังจากนั้นมันลงครับ แล้วก็ลงมาตัดของเราเรียบร้อย เห็นไหมครับว่ามันระบบนี้ก็ไม่ใช่ระบบเทพ แต่เวลาที่มันขาดทุนเนี่ยเรายกขึ้นมา 1 รอบ นั่นหมายความว่าเราก็ขาดทุนน้อยลงนะครับ เราขาดทุนน้อยลงอ่ะเคสนี้จบไปแล้ว คราวนี้เราเอาใหม่เคสถัดไปเอาใหม่ ปรากฏตัวนี้ตัดขึ้นมาใหม่พี่แดงเปิดตรงนี้ แล้วก็ตั้ง stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นยก high ยก low ไหม ยก high แต่ไม่ยก low ครับ อันแท่งถัดไปไม่ยก high แต่ยก low แท่งถัดไปยก high แล้วก็ยก low ด้วย เราก็เลยเลื่อนมาต่ำกว่าตรงนี้ 1 ช่อง โอ้โห เกือบจะถึงราคาที่เราเปิดเลย ถูกไหม แล้วปรากฏว่าพอแท่งถัดไปครับต่ำลงมา แล้วแท่งถัดไปก็ต่ำลงมา เพราะฉะนั้นเคสที่ 2 นี้ก็ stop loss อีกเช่นกันนะครับ เอาละเขาเรียกว่าระบบ run trend เนี่ยมันจะเสียบ่อยอย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับ เวลาเราเสียเราจะเสียบ่อย แต่เวลาได้มันจะได้ไกล แต่เวลาเสียมันจะเสียน้อยถูกไหมครับ เอาละคราวนี้เรามาดูใหม่ ถ้าสมมุติว่ามัน run trend อีกอ่ะคราวนี้ มีการตัดเส้น EMA มีการลงมาเคลียร์แล้วก็เข้าออเดอร์นี้นะครับ เข้าออเดอร์นี้ แล้วก็ตั้ง stop loss ต่ำกว่าแท่งก่อนหน้าสัก 1 ช่องประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูแท่งถัดไปครับ ยก high แต่ไม่ยก low แท่งถัดไปยก high แล้วก็ยก low ด้วย เพราะฉะนั้นย้ายมาตรงนี้นั่นเองนะครับ แท่งถัดไปเป็น inside bar inside bar ก็คืออันนี้เป็น master bar อันนี้มันวิ่งอยู่ในบาร์ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ได้ขยับอะไรเลย แทบจะไม่ได้ขยับเลย มันไม่มี high ตัวนี้มี high ไหมไม่มีครับ แต่ตัวนี้ครับแท่งสีเขียวใหญ่ๆเนี่ยยก high แล้วก็ยก low เมื่อเทียบกับแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ ต่ำลงมา 1 ช่องก็คือเท่าทุนเลยนะครับ หลังจากนั้นตัวนี้สีแดงนี่ยก high แล้วก็ยก low เพราะฉะนั้นออเดอร์ของพี่แดง stop loss มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ การตั้ง stop loss แบบนี้ในหุ้นเนี่ยก็คือเราใช้คำสั่ง condition order นั่นเองนะครับต่อไปยก high ยก low เพราะฉะนั้นตัวนี้เลื่อนมาตรงนี้แล้วครับต่อไปยก high ไม่ยก high นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยก high ตัวนี้ยก high ยก low ครับ ถึงแม้จะเป็นแท่งแดงแต่มันยก high ขึ้นไป แล้วก็ยก low ขึ้นไปเมื่อเทียบกับแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นย้ายมาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็เท่าเดิมเลยครับ ตัวนี้ไม่ขยับขึ้น ไม่มีการยก high เพราะฉะนั้นเราออเดอร์ของเราเนี่ยจะมาจบที่ตรงนี้ครับ จบตรงนี้พอเทียบกันแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ก็กดลงไปนะครับ กดจึ๊กกด shift นะครับ พี่แดงกด shift shift แล้วก็ลากนะครับ ก็เท่ากับว่าเราใช้ทั้งหมด 31 วันได้มาอีก 5%อ่ะลองคิดง่ายๆครับว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีเงินลงทุน แล้วเราลงทุนด้วยวิธีแบบนี้ เวลาขาดทุนเราขาดทุนประมาณ 1% 2%แต่เวลาเราได้เนี่ยเราจะได้คำใหญ่ๆ แล้วอันนี้มันเป็นเทรนด์ที่ ไม่ได้แรงถูกไหมถ้าเราเป็นลองเป็นเทรนที่แรงๆสิครับเทรนแรงๆเช่นอะไรอย่างที่ผ่านมาเนี่ยพี่แดงเคยเห็นอะไรนะ Advance ใช่ไหม เวลาที่มันขึ้นทีแบบ เรียกว่า มากมายมหาศาล Advance จะมีอยู่ช่วงเนี่ยช่วงเนี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับถ้าสมมติเรา run trend ด้วยวิธีแบบนั้นเนี่ยช่วงที่จังหวะที่เราได้หรือเสียมันอาจจะเสียเล็กน้อยนะครับแต่จังหวะที่เราได้เนี่ยอย่างสมมติเนี่ยมันมีการตัดขึ้นปุ๊บเราจะเข้าจุดนี้ก็ได้หรือรอมันเคลียร์ก่อนแล้วเข้าจุดนี้ก็ได้พอเราเข้าจุดนี้เนี่ยโอ้โหลองดูสิครับ ถ้าเรารันด้วยแบบเมื่อกี้นี้นะพี่แดงบอกได้เลยครับลองมาแล้วไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยสมมุติว่าเรา20กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมามันก็คุ้มละถูกไหม คราวนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเรามารันกับตัว TFEX ล่ะได้ไหมนะครับพี่แดงลองไปที่ S50 U25 ก็คือซีรีส์ปัจจุบันนี้นะตอนนี้ตัว TFEX เนี่ยมันสามารถซื้อขึ้นก็ได้ซื้อลงก็ได้มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ได้ทั้ง2ทางแล้วก็เปิดได้ตลอดทางนะครับแต่เพื่อ ยังไงดีมันเป็น time frame day นะอันนี้เป็น time frame day ส่วน time frame อื่นเนี่ยพี่แดงก็อยากให้ไปลองทดสอบด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยพี่แดงแนะนำเป็น time frame day เพราะว่ามันค่อนข้างเสถียรและก็มันทำให้เราไม่จำเป็นมาต้องเฝ้าดูตลอดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัว TFEX ในเทรนขาลงบ้างนะครับเราเปิดออเดอร์ตรงนี้ตัดลงปั๊บพี่แดงเปิดเข้าตรงนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็น stop loss นะครับ stop loss เป็นแท่งก่อนหน้าซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมันเตี้ยกว่าเพราะฉะนั้นพี่แดงก็เลยเอาเป็นแท่งตัวเองดีกว่านะครับแต่ด้วยความที่ว่า TFEX เนี่ย ตอน1ช่องอ่ะมันจะมี tick size แบบย่อยๆมันไม่ได้มีเป็นช่องเหมือนกับหุ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราอาจจะเลือกเอาครับว่าเราอาจจะสัก1จุดก็ได้1จุดก็คือ10 tick size พอเราเข้าออเดอร์ปั๊บอันถัดไปแท่งถัดไปเนี่ย low ต่ำลงนะครับ low ต่ำลงแล้วก็เรียกอะไร high ก็ต่ำลงนะเราก็เลื่อนมาตรงนี้ ตัวถัดไปตัวสีเขียวเล็กๆนะครับ low ต่ำลงแล้วก็ high ก็ต่ำลงเพราะฉะนั้นก็เลื่อนลงมาเห็นไหมครับพออันถัดไปนะครับ low ต่ำลงแล้วก็ high ก็ต่ำลงเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้บังหน้าทุนไว้เรียบร้อยละตัวถัดไปครับ low ต่ำลง high ก็ต่ำลงเพราะฉะนั้นมันก็มาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยพอตัวนี้ก็ low ต่ำลง high ต่ำลงอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับพอตัวนี้อ้าวทุกอย่างยกสูงขึ้นแล้วก็มาจบออเดอร์ของเราเพราะฉะนั้นออเดอร์ตัวนี้เนี่ยพี่แดงก็จบด้วยประมาณนี้นะครับก็พอกดเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก11 วันได้มา 2.5% นะครับอันนี้เป็นออเดอร์ที่1เนาะสมมุติว่า มันมีการเคลียร์ของเราปั๊บแล้วลงมาใหม่เป็นแท่งนี้ สมมุติว่าเป็นแท่งนี้ปุ๊บพี่แดงก็มาเปิดออเดอร์ short ตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ สูงกว่า แท่งก่อนหน้าสัก1จุดนะครับ คราวนี้พอแท่งถัดไปมัน low ไม่ต่ำลงนะครับ อันนี้ low ต่ำลงแต่ high ไม่ต่ำลงอันนี้ low ไม่ต่ำลง ต้องแท่งนี้นะครับ แท่งสีแดงนี้ก็คือแท่ง low ต่ำลง แล้วก็ high ก็ต่ำลง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ low ต่ำลง high ต่ำลงก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไป low ต่ำลง high ต่ำลง พี่แดงก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ต่อไป low ต่ำลงแต่ high ไม่ต่ำลง แต่แท่งนี้ได้ครับ แท่งนี้ก็คือ low ต่ำลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้าแล้วก็ high ต่ำลง เพราะฉะนั้นตัวนี้เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นตัวนี้ไม่ต่ำลง ไม่ต่ำลง ไม่ต่ำลง ยังไม่โดนเส้นเรานะครับ จนกระทั่งตัวนี้ครับ low ต่ำลงแล้วก็ high ต่ำลงเมื่อเทียบกับแท่งก่อนหน้า ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็ย้ายมาเนี่ยครับ เป็นการ run trend ด้วยแท่งเทียนแบบเปล่าๆเลย ตัวนี้ low ต่ำลงแล้วก็ high ต่ำลงนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ยังไม่ใช่ ตัวนี้ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยเราก็จะเลื่อน stop loss ลงมา อันนี้เป็น time frame day นะ เลื่อนลงมา พอมาตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันมี low กับ high ต่ำลงเมื่อเทียบกับแท่งก่อนหน้า เราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ใช่อีก เราก็ย้ายกลับมา เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะย้าย run trend มาเรื่อยๆ ตัวนี้ low ต่ำลง high ต่ำลง ถึงแม้จะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เห็นไหมเนี่ย แท่งนี้ถึงแม้จะเป็นแท่งสีเขียว แต่มันก็มี low ต่ำลงและก็ high ต่ำลงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ยกสูง แล้วก็สุดท้ายจบแท่งของเราตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราเปิดตรงนี้ มาปิดตรงนี้ก็ใช้ทั้งหมด 42 วันนะครับ ได้มา 5% ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเทรด 5% กี่สัญญา เพราะว่าตัว SET 50 เนี่ยเราสามารถที่จะ leverage ตัวมันเองได้นะครับ วันนี้พี่แดงก็เลยมาเล่าในเทคนิคของการ run trend ด้วยแท่งเทียนให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ยากเลยครับ เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย ไม่ต้องใช้ indicator อะไรเลยด้วยซ้ำเราสามารถที่จะ run trend แบบนี้ไปยาวๆได้ แต่จากที่พี่แดงลองนะครับ ตัวหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ประสิทธิภาพมากกว่า เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันราคาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ให้ความสำคัญในเรื่องของราคาถูกไหมเพราะมันเป็นสินทรัพย์พอมันเป็นสินทรัพย์เนี่ยคนที่ติดหุ้นในราคานั้นเป็นระยะเวลานานเขาก็ถือได้ไง มันมีปันผลมีอะไร เพราะฉะนั้นตัวราคาเนี่ยมันจึงมีเขาเรียกอะไรนัยยะสำคัญสูง แต่ในส่วนของดัชนีเนี่ยมันถือนานมันไม่เป็นผลดีนะครับ ในขณะที่หุ้นเนี่ยถือนานได้ ถือนานแล้วยังได้ปันผลด้วย เพราะฉะนั้นตัวราคามันจึงมีนัยยะสำคัญที่มากกว่าดัชนีนะครับ หรือว่า CFD ต่างๆเนี่ยพี่แดงลองดูแล้ว ปรากฏว่าทางหุ้นเนี่ยพี่แดงไล่ด้วยการ แท่งเทียนแบบนี้หุ้นจะได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง www.fitmoney.pro นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลย เอาละครับ ก็วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะ ก็พยายามจะพูดช้าลง แล้วก็การอธิบายแบบนี้บางทีมันก็หน้างานเนาะ <laughs> หน้าสดๆ ไม่ต้องมีการทำสไลด์มันก็ดี มันไม่ต้องเตรียมเนื้อหาอะไรวุ่นวายมาก ก็กลับมาเป็นเหมือนพี่แดงสมัยก่อนที่สอนกันด้วยกราฟเนี่ยแหละ มันก็ง่ายดี เอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ